วัสดีจ้าเราแฟนคลับซากาโมโตะเดย์ทุกๆท่านเลยนะจ๊ะในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำเกี่ยวซากาโมโตะเดย์ในตอนที่ สองร้อยสามสิบหก นะครับก็จะเป็นตัวเต็มของในตอนนี้เลยนะครับก่อนอื่นเลยเราไม่ต้องพูดมากให้เสียเวลาเนาะใครเข้ามาแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันได้เลยซึ่งในตอนนี้มันจะต่อจากตอนที่แล้วเลยนะครับที่ในตอนที่แล้วเราจะได้เห็นใช่ปะว่ามีคนเนี่ยกำลังเดินมาขวางทางนะครับรถของซากาโมโตะหรือว่าเดินอยู่บนถนนนั่นแหละซึ่งมันก็เป็นไอคนที่เป็นออเดอร์คนใหม่ที่มีชื่อว่าธนาบตะนะครับก็ในตอนนี้จะต่อจากตอนนั้นเลยนะครับก็ในตอนนี้เนี่ยเปิดตอนมามันก็จะเป็นการเดินของไอธนาบตะใช่ปะซึ่งจะมีการเขียนระบุไว้ก่อนว่าในที่สุดกำลังหลักของสมาพันธ์ใหม่ก็เริ่มเคลื่อนไหวแล้วชะตากรรมของซากาโมโตะจะลงเอยอย่างไรนะครับมันก็มีรถเนี่ยผ่านมาแล้วก็ได้บอกว่าไงพี่ชายนักดนตรีขึ้นมาสิเราเนี่ยจะไปที่เดียวกันไม่ใช่งั้นหรอซึ่งแน่นอนนะครับหลังจากนั้นก็จะตัดมาที่กลุ่มของชินนะครับแล้วก็อาตาลิและรวมถึงคินดากะด้วยนะครับก็คือชุดที่พาซากาโมโตะไป เจ ซี ซี แหละอยู่บนรถใช่ไหมก็ดูเหมือนว่าคินดากะเนี่ยเขาจะบอกว่าสัมผัสอะไรได้งั้นหรอชินซึ่งชินเนี่ยเขาบอกว่าใช่แล้วและบอยเนี่ยเขาเลยได้ถามมาว่าดูท่าทางว่าเราเนี่ยคงจะไม่ทันถึง เจ ซี ซี หรอมั้งนะซึ่งชินเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าเตรียมตัวลุยพวกนั้นเนี่ยกำลังมาแล้วคินดากะเนี่ยเขาได้บอกว่ากำลังจะมางั้นหรอเดี๋ยวสิจากไหนล่ะพอคินดากะเขาพูดแบบนี้ใช่ปะดูเหมือนว่าคุณอาโออิหรือภรรยาของซากาโมโตะเนี่ยเขาก็จะได้เห็นว่าไอ้ตรงที่วัดชีพจรเนี่ยมันดังเปี้ยเปี้ยเปี้ยขึ้นมานะครับก็มีการเขียนไว้ว่าตรวจพบคลื่นไฟฟ้าผิดปกติครับหลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นว่าฮานะเนี่ยจะมีกระแสไฟฟ้าเนี่ยวิ่งผ่านใช่ปะซึ่งบอยเองก็ตกใจนะครับหลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นว่าโกซูนะครับหรือหนึ่งในสมาชิกองค์กรของสเลอเนี่ยคือเดินมาขวางไอ้ตรงทางจ่ายค่าทางด่วนพอดีเลยนะครับมีการเขียนไว้ว่าปิงปองกำลังจะเข้าด่านเก็บเงินแล้วคุณยังไม่ได้เสียบใบชำระค่าผ่านทางเลยค่ะซึ่งต่อมาเราจะได้เห็นว่าโกซูเนี่ยมันได้กระโดดเข้ามาในรถของซากาโมโตะเลยนะครับผ่านกระจกหน้าคนขับอะเนาะมาถึงเนี่ยมันก็ยืนค่อมซากาโมโตะอยู่นะครับเราก็จะได้เห็นว่าคนในรถเนี่ยต่างตกใจที่มันอยู่ๆก็โผล่มาซึ่งมันก็เลยบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่น่าเชื่อจริงๆแผลหนักขนาดนั้นยังรอดชีวิตมาได้อีกนะซากาโมโตะซึ่งตอนนั้นเนี่ยชินก็ได้พุ่งเข้ามาต่อยนะครับแต่โกซูเนี่ยมันก็อยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าเป็นออเดอร์คนหนึ่งเลยก็ว่าได้เนาะมันก็เลยหลบการโจมตีของชินได้นะครับแล้วมันก็เลยเตะชินออกนอกรถไปเลยนะครับซึ่งคุณอาโออีเกือบตกรถไปด้วยนะครับเขาก็เลยเรียกว่าชินคุงเป็นไรหรือเปล่าและอยู่ๆเนี่ยเราจะได้เห็นว่ารถดับเพลิงเนี่ยตามรถซากาโมโตะมานะครับคนที่นั่งอยู่บนรถเนี่ยก็เลยคว้าชินไว้ได้ใช่ปะเขาเลยได้ถามว่าเป็นอะไรไหมเจ้าหนูเกือบไปแล้วนะซึ่งชินก็เลยบอกว่าขอบใจนะและฉากจะตัดมาที่ไอโกซูมันเนี่ยยืนค่อมซากาโมโตะอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าไอเนี่ยมันมีความสามารถยังไงใช่ปะกรงเล็บมันเนี่ยสามารถควบคุมกระแสไฟฟ้าได้นะครับสามารถยิงจากปลายนิ้วได้ด้วยแล้วก็ รวมถึงชาร์จพลังงานไฟฟ้าให้กับการโจมตีระยะประชิดตัวได้ด้วย หรือว่าชาร์จพลังเพื่อที่จะโจมตีแบบช็อตสายฟ้าแบบทรงพลังที่สามารถทำให้ชิชิบะเนี่ยหมดสติได้เลยนะครับซึ่งทันใดนั้นนะครับในจังหวะที่มันกำลังลงมือกับซากาโมโตะเนี่ยก็มีคนเนี่ยมาหยุดมันโดยคินดากะนะครับเขาได้มีการดันตัวของโกซูเนี่ยออกไปจากรถใช่ปะคือทะลุรถออกไปเลย ซึ่งบอยก็เรียกว่าเฮ้ยคินดากะและหลังจากนั้นก็ไปอยู่รถข้างๆนะครับและเราจะได้เห็นว่าโกซูเนี่ยมันก็ยังไม่ได้แบบว่าปฏิกิริยาอะไรที่ดูตกใจนะครับแต่มันก็ชมคินดากะแหละเนาะว่าไวเปียชะมัดเลยนะคุณลุงซึ่งคินดากะเขาเลยได้สวนไว้ว่าใครจะยอมให้คนหนุ่มอย่างแกเนี่ยมาตามตูดกันเล่าและหลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นว่าคนที่อยู่บนรถเนี่ยมันก็คือคนของสมาพันธ์ใหม่ทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นทอเลสแล้วก็ธนาบาตะด้วยนะครับที่อยู่บนรถคันนั้นใช่ปะซึ่งดูเหมือนว่าทอเลสเนี่ยเขาก็ได้มีการพูดออกมานะครับในจังหวะที่คินดากะเนี่ยกำลังเล่นงานโกซูใช่ปะเขาได้บอกว่าพับพาสี่ช่วยเผาๆมือหน่อยจะได้ไหมอ่ะนี่มันรถฉันนะเฟ้ยซึ่งไอคนที่ชื่อตอเลสหรือว่าทอเลสเนี่ยมันจะมีความสามารถในการใช้เครื่องพ่นทรายนะครับหรือว่า sand blast นะครับมันจะเป็นอุปกรณ์ที่มีไว้พ่นอากาศอัดผสมระหว่างสารสกัดด้วยเครื่องพ่นอากาศโดยมีสิ่งที่ถูกใช้เป็นสารสกัดนั้นเนี่ยได้แก่พวกกรวดพวกแก้วพวกเม็ดเหล็กอะไรอย่างนี้นะครับก็มันจะใช้แบบนี้เนาะซึ่งมันเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงใช้อย่างนี้ก็อย่างที่เรารู้กันดีว่ามันไม่ค่อยมีตังค์ไอ้คนนี้มันเล่นแต่การพนันนะครับมันก็กำลังจะยิงใส่คินดากะนะครับคินดากะเขาเลยบอกว่าเชอะโดนเขาแล้วไงแต่ต่อมาเราจะได้เห็นว่าชินเนี่ยอยู่บนรถดับเพลิงใช่ไหมเขาได้หย่อนสายน้ำเนี่ยมาทะลุรถของไอ้ทอเลสตรงประตูหลังนะครับแล้วเขาบอกว่าคินดากะปลอดภัยดีหรือเปล่าซึ่งตัวของคินดากะเนี่ยเขาก็เลยได้สวนมาว่าไม่เป็นไรหรอกชินนี่นายคิดจะทำอะไรนะซึ่งชินเองเนี่ยมันก็ได้ปล่อยน้ำออกมาเยอะเลยนะครับใส่รถจนแบบว่ารถนี่คือแตกเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าไอ้สองคนที่อยู่ในรถเนี่ยก็จะจมน้ำไปด้วยใช่ป่ะนั่นก็คือไอ้ตัวของทอเลสแล้วก็ธนาบาตะนะครับพอสถานการณ์เริ่มแย่เนี่ยไอ้ตัวของทอเลสมันก็พูดแบบไม่ค่อยชัดเนาะแต่จับใจความได้ว่าหาทางทำอะไรหน่อยสิซึ่งตัวของธนาบาตะมันก็เลยได้บอกว่าดอบดีก็น่าจะเป็นการโจมตีโดยใช้กีตาร์ของมันนะเนาะมันก็เลยทำให้ไอ้ฝารถเนี่ยเปิดออกไปเลยนะครับทำอย่างกับรถเปิดประทุนเลยแต่คินดากะเนี่ยก็ไปหาชินแล้วเป็นที่เรียบร้อยคือรถของมันในตอนนี้จะมีแค่มันสามคนนั่นก็คือไอตัวของทอเลสธนาบาตะแล้วก็โกซูนะครับเราจะได้เห็นว่าคินดากะเนี่ยถามชินไปว่านายเนี่ยเริ่มทำอะไรคล้ายกับเจ้าสกาโมโตเข้าไปทุกทีแล้วนะชินซึ่งชินเองเนี่ยเขาเลยได้สวนมาว่าสเลอเองเนี่ยก็พูดแบบนั้นเหมือนกันนะคินดากะซึ่งตัวของโกซูเนี่ยมันมาปลอบใจไอตัวของทอเลสนะครับว่าได้ล้างรถเนี่ยมันก็ดีแล้วไม่ใช่หรอทอเลสทอเลสเขาเลยสวนมาว่ารถเขาล้างกันข้างในซะที่ไหนไหลบ้าเขาล้างกันข้างนอกเว้ยแล้วก็จบไปนะครับโดยมีการเขียนทิ้งท้ายว่าเปิดก่อนด้วยสไตล์แบบสกาโมโตะนะครับนี่ก็คือทั้งหมดของในตอนนี้เลยนะครับผมก็ต้องบอกว่า ต่อสู้กันได้ดุเดือดเนาะสำหรับคนที่เป็นทั้งออเดอร์แล้วก็ถูกมองว่าเออมีความสามารถเหมือนกับออเดอร์เลย แล้วก็มีออเดอร์ยุคเก่าคือยุคแรกๆเลยอย่างคินดากะเนี่ยเข้ามาร่วมในฉากนี้ด้วยนะครับชินเองเนี่ยก็ต่อสู้ได้ดีนะครับสำหรับเจอกับไอ้เจ้าพวกนี้เนาะเรียกได้ว่าเป็นสัตว์ประหลาดทั้งหมดอะไรก็ถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็มีตรงไหนตกหล่นเนี่ยต้องขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับส่วนถ้าใครอยากแนะนำหรือว่าติเตือนเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะก็เดี๋ยวจะนำไปปรับปรุงที่หลังนะครับส่วนประเด็นอื่นเนี่ยเรากำลังหาอยู่ซึ่งสกาโมโต้เนี่ยหาประเด็นจับมาพูดคุยได้ยากมากนะครับเพื่อนๆมีประเด็นไหนน่าสนใจเนี่ยก็เม้นมาบอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วไปเว้ย